เอาละฮะเกมเกม Free Fire เกมดีเกมดีเกมคุณภาพนะฮะ เน็ตแดงกันทั้ง map นะครับผม
เพื่อนมึงอัดคลิปไว้ดิ
เก็บอะไรไม่ได้เลยฮะแต่ลง mark อะไรได้หมด ผมนี่อย่างชอบเลย เกมเกมดีเกมคุณภาพ
ไปตรงนั้น
ก็ไปเจอคนเราจะยิงคนตายไหมเนี่ย สกง skill อะไรก็เก็บไม่ได้ โอ้โหโคตรดีเลยอ่ะ เกม
เกมเป็นอะไรนี้
เกมดีเกมคุณภาพ อือหือ อันนี้ใช้ดาวกระจายได้เนี่ย ไปเพื่อน ไป ไปไล่หวดคน อ้าวพี่ชายไปหนึ่งแล้วฮะ
ทำอะไรไม่ได้
อืมกดไม่ได้เลยชิบหายอะไรเนี่ย โอ้โห เฮ้ยน็อกว่ะ เฮ้ยยิงคนตายด้วยว่ะ อือหือ เกมดีฮะเกมดีเกมคุณภาพ
อดทนไว้กำลังไป
อดทนไว้
ไปที่ตู้กดอัตโนมัติ
เกมปิงนะฮะ พี่นนท์เป็นไหมเก้าเก้าเนี่ย เปิดมันเป็นบ่
เป็นนี่กูเป็นอยู่
สวย สวยมากฮะเกม อือหือเจริญหัวหัว สุดยอด